สบายดีเด้อพี่น้องวันสุขสุขคนเลยพี่น้องทุงกคนจอยมือนีสภาพพี่น้องไปเลาะไปเไปไปที่ยวเด้อพี่น้องไรไปทักแกงกระบอกกระเบาเออทาเบิง่งน้ำกันเด้อสิไปสีมวนสีสวลชันได้ตอนนี้กำลังเตรียมเออทำงานเต็มโหลดมันอยู่ในเกอบไปควรจะต้อกเตรียมสิไปเด้ออีเมงานีตุ่ยจันทร์มีเด้อ ยัไปซื้อละงเาจะไปะซื้อน้ำอีเมลน้ำมะนะนบางคนอ,อีต,ตอัวน,น,น้อยเอาไปน้ำในเบเข้นข้ออ,อ,อีเมล,เมลนข้อมาเอาซื้อเลยด้มาเดินทางได้ไปน้องเด้วอวันนี้ก็จะพาบเอาทีมงานไปนำกันวันเนเนาเนาอ้วอีจักคนเนาพี่น้อง ก้อนจั๊กห้าพัน 5, เซกติกเลยนะนละสิมุ่งนาไปสู่ทั้งพูดแกงกระเบนแกงกระเบนเดี๋ยวไปทำเด้อมาติดตามมาสิม่วนจำได้กิเข้าปลาเมื่อกี้กิน <c oughs> ข้าวปลากินข้าวลอยน้ำก็ปลาแล้วก็อาบนา้ำตามแกงตามคอนพี่น้องเอ้ไปนี่ก็มุ่งขันสู่ เซ็นคาสิโนสวนนิมิคัสไม่ใช่เซ็นน้ำแข็งก็จะบาดแล้วก็จะประฮับเขาขึนา่บนน้ำแข็งคุอยู่บริการอันบ้านภาคโบราณวะออเลยบ่เออกันท่าสนุกยดเสน้ำแข็งนี่ อันกอริทไปใส่รูปเฮ้ยคือมันคลายเป็นชอบว่าอัก็ริกึไปใส่เลยแล้วออซอบซันเลยก็ไรนกาซื้อันเอาห้าพันเนนี้นมีบอกไปอ่างเเอาห้สอบแล้วอันเต็ม การเสงบ้านพักบัวสวรรค์น้องบันที่ลานเป็นข้าพิสังข้าอ้วเขาแแกเจออ้วมีตัว่วอ่าโรงแรมบัวสวรรค์ใช่บวิษัรบ้านเก็นการนัเจ้ามือทีสั่บัสวสวรรค์นนาง เอเอขาหนักกับพักเท่าไหร่ถวงาะผักก็มันมาหมวันนี้ละถั่หาะข้าผักตรงนี้มั้งบอสข้าผักมีเสือดุมันว่ามันอยู่ใกล้นี่เต็มบอสมันเศร้าอ่าเนาะอันนี้ก็มีสิบเพล่อดิอารุ่งขี่ฉันฉันเนาะพี่น้นนองเนาะไปฟอกกันถั่เด้อแกงกะป๊อแกงกเะเบาพี่น้องจะไปกินขา้าวปลาุเด้อพี่น้องเด้อ หาบางตางส้มเลยจะเป็นบรรยากาศแบบไรเนาะิ่งสวยงามหวานวันเป็นอะไรกัระถ้าผลงานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิคขอบพิชชนี่กนพี่น้องโอ้ขอบใจเด้ออย่าลืมติดตามคลิปต่อไปพี่น้องขอบใจ